ลุงตุ้มสวนผสมเกษตรอินทรีย์สวัสดีครับตอนนี้มาดูความคืบหน้าของแปลงเพื่อน เพื่อนของลุงตุ้มครับเป็นคุณวีระ นู่นน่ะได้ยินเสียงอยู่ทางนู้นขุดอยู่นะครับ ตรงนี้น้ำเริ่มหาย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันน้ำหายมันเกิดจากสาเหตุอะไร นี่นะครับเป็นท่อระบายน้ำที่ต่อออกแล้วก็ตรงนู้นเป็นสวนที่กำลังขุดใหม่กันอยู่ ก็คือแมคโครวันนี้จบครับวันนี้จบ วันนี้จบแล้ว นะครับระบายน้ำจากจากแปลงนู้น เอามาพยุงในแปลงนี้แปลงนี้เป็นแปลง ขุดใหม่ ประมาณสามไร่ครึ่งถึงสี่ไร่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขุดจบแล้ว ไอ้ตรงนั้นอย่างนั้นไม่ได้นะ
นั่นน่ะกำลังมอง
นั่นน่ะ เนี่ยฮะน้ำก็ไหลออกมาเดี๋ยวใช้ผ้าใบรองเลยนะ เอาผ้าใบรองเลย
พี่ไปลองตรงโน้น แล้วตรงนี้เอามาลองอีก
ตรงนี้ก็ต้องลอง
ไปหามาลองอีก
เอานะก็ได้มันยาวอยู่
แล้วไปเอาใหม่
ไม่ถ้าอันนั้นยาวก็ไปเอามานะครับ
ได้ไหมอ่า
ไปไปเคลียร์นะ เนี่ย เสร็จแล้วสวยด้วย เดี๋ยวจบแล้วดูภาพมุมสูงกันดีกว่าว่า ผืนนี้จะเป็นยังไงสวยมากบอกได้เลยว่าแปลงนี้สวยมาก สวยที่สุด แล้วก็ทำให้รับกับธรรมชาติได้ดีเพราะว่าเรามีแนว กั้นน้ำกั้นดินทั้งหมดนะครับเมื่อก่อนนี้ พื้นนาผืนนี้ ไม่สามารถทำนาได้เพราะว่า มัน น้ำท่วม พอมาถึงตอนนี้แล้วนะครับเราเคลียร์เอาดินขึ้นมากองทั้งหมดเปลี่ยนจากนามาเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ และคุณวีระเขาจะปลูก มะละกอปลูกกล้วยนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะลงกล้วยกันรับแปลงนี้ แต่ตอนนี้ก็ยังมีประเด็นว่าเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำเข้า ในแปลง เพราะต้องเอาน้ำมายันไม่ให้ตลิ่งมันพังแต่จริงๆมันก็ไม่พังนะครับ พรุ่งนี้ก็คงน่าจะเดี๋ยวรถ จบจากตรงนี้แล้วก็เอา ห่มฟางให้เรียบร้อย แปลงนี้ก็จะดูดีเลยนู่นดูนะฮะ ดูภาพอย่างนี้อาจจะไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพมุมสูงกันสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวลุงตุ้ม ให้เขาเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยดูภาพสวยๆกันทีเดียวเลยดีกว่า แต่ตรงนี้เราดู พื้นที่โดยรอบๆก่อน ทีแรก คิดว่าตรงนี้เป็นดินเหนียวแต่จริงๆลุงตุ้มรู้อยู่แล้วเพราะขุดแปลงแปลงแปลงข้างหน้านะครับที่อยู่ตรงข้ามอะ รู้อยู่แล้ว ว่ามันมันมันไม่ใช่ดินเหนียวมันเป็นดิน เอ่อเหมือนกับดินเหนียวผสมลูกรัง น่าปลูกทุเรียนแต่เพื่อนลุงตุ้มนะเพื่อนวีระผมไม่ชอบทุเรียนไม่ไม่กินทุเรียนก็เลยไม่ไม่ไม่ขอปลูก ลุงตุ้มเดินลงมาในเบิร์มเบิร์มชั้นที่ ชั้นที่สองนะครับเบิร์มจะมีชั้นที่หนึ่ง นะครับชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแล้วก็มีชั้นที่สามด้วย ดินในแปลงนี้ถือว่าเยอะมาก เอาขึ้นมานี่เยอะ แล้วก็มีตาน้ำด้วยตั้งตาน้ำปริมาณไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับจริงๆเราทำสวนแบบนี้เราไม่ได้ใช้น้ำเยอะแบบแบบแบบที่เขาทำนากัน ใช้ไม่เยอะหรอกแค่นี้ก็พอแล้วก็ดินก็แข็ง นะฮะต้นขุดไปถึงดินทรายเลย แมคโครก็ขุดอยู่ทางนู้นทางนู้นก็ระบายน้ำอยู่นะเอาน้ำเข้าอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน นะใครอยากที่จะมีสวนแบบนี้นะครับมี อย่างนี้อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ล้าสมัยนู่นนี่นั่นเราไม่ได้ทำเป็นโคกหนองนานะครับ โคกหนองนาในในในวิธีการ ที่รัฐนำเสนอนะ มันไม่ใช่ครับ ต้องต้องกล้าพูดเลย ว่าเราไม่ได้ทำโคกหนองนาเราทำเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ครับ ทำโคกหนองนาแล้ว เราไม่มีนานะครับเราเรียกโคกหนองนาไม่ได้หรอกตรงนี้ทำเป็นสวนอินทรีย์ concept ก็คือเราไม่รับน้ำจากภายนอก เลยเราใช้น้ำจากในในสวนเราเอง เพื่อที่จะบริหารเรื่องของสารเคมีให้ได้ แล้วผัก หรือว่าผลไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยมันจะได้ปลอดภัยจากสารเคมี แมคโครน่าจะจบแล้วลาละวันนี้นะของเสี่ยต้องต้องขอบคุณเสี่ยต้องนะครับคุณ พานุพงษ์สาสิงห์ นี่นะครับทีมงานอยู่กับลุงตุ้มเดือนกว่าละเดือนครึ่งละ ชุดนี้ เดี๋ยวคงมีงานต่อๆไปนะครับก็คงต้องใช้เขา ใช้เขาอีก เพราะว่ารับผิดชอบดี เดินเดินไปไม่ถึงครับบางส่วนยังแฉะอยู่เดินเดินเดินไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวเราดูภาพมุมสูงกันดีกว่าเนาะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ในแปลงก็โชคดีนิดนึง นะครับพอดีมีน้ำจาก แหล่งน้ำภายนอกอยู่ เราจะใช้ครั้งเดียวนะครับน้ำจากภายนอกเนี่ยเราจะใช้แบบเพื่อยันไม่ให้เบิร์มมันพังนะฮะต่อต่อท่อเข้าไปละ ต่อท่อเพื่อที่จะเข้าในสวน เราใช้ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับเพื่อ เพื่อ ไปจัดการเรื่องของไม่ให้ตลิ่งมันพังนะครับ จะไปยันอยู่ในเบิร์ม แล้วต่อไปเราไม่ใช้น้ำจากแหล่งภายนอกแล้ว เรามีแต่จะระบายออกอย่างเดียว น้ำเนี่ย ก็ลงลงไปในบ่อละ แต่คิดว่าคืนนี้ก็ น่าจะได้เยอะเพราะว่าเราใช้ท่อสามนิ้ว ในการระบายน้ำเข้านะครับ ส่วนนี้เป็นน้ำจากภายนอกแต่อีกส่วนหนึ่งฟากนู้นนะครับที่มือลุงตุ้มชี้นู่นฟากนู้นเป็นน้ำจากในสวนเดิมนะครับระบายเข้ามาเพื่อจะแชร์น้ำกันมาเอาให้น้ำท่วมให้เร็วที่สุดน้ำท่วมเบิร์มให้เร็วที่สุดเพราะวันเสาร์นี้ เสาร์หน้านี้เสาร์ที่สองสิงหานี้ก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> จำ <laughs> วันที่สองธันวานะครับวันเสาร์ที่สองธันวา ก็จะเริ่มปลูก กล้วยกัน เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเอาฟางลงให้เขาละแล้วเดี๋ยวไล่เคลียร์ว่า มันยังขาดเหลืออะไรนะฮะสวนทุกสวนลุงตุ้มก็รับผิดชอบให้แบบนี้แหละ สวนของเพื่อน ลุงตุ้มลุงตุ้มทำเหมือนสวนของตัวเองอยู่ละ เราก็จัดการให้เหมือนเหมือนกัน ฝั่งนี้น้ำแรงเลยแต่น่าจะไม่เยอะนะครับน้ำน้ำ น้ำฟากนี้น่าจะไม่เยอะหรอกเพราะว่า ในบ่อที่เราเอามาจากบ่อไม่ใช่แหล่งน้ำจากภายนอกนะครับในบ่อที่ในสวนของเราน้ำนี่เป็นน้ำเก่า ตั้งแต่ สองสามปีที่ผ่านมาสองปี ที่ผ่านมาที่ขุดสวนขุดแปลงนี้แล้ว เราไม่ได้รับน้ำจากภายนอกเลยเราใช้น้ำในแปลงของเราเองทั้งหมดตอนนี้ก็แชร์กันมา เพื่อที่จะเอาลงแปลงแปลงใหม่นะครับ ในแนวนี้เป็น แนวกันชนซึ่งไม่ใช่ใครนะครับเป็นพี่ชายของคุณวีระเองของผู้พันเล็ก นะเป็นรุ่นพี่ของตุ้มเดี๋ยวก็คงจะน่าจะ มา ทรงเดียวกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวรอแกเกษียณแล้วก็คงจะทำเป็นสวนเกษตรอินทรีย์แล้วเพราะว่าทำนาก็ไม่ได้น้ำนามันน้ำท่วมนะครับ ผลผลิตแต่ละปีออกมาก็ได้ไม่เท่าไหร่ นะครับอยู่ในสวนนี้ขายกล้วยเนี่ยได้มูลค่าเยอะกว่าเยอะ ในคลิปที่แล้วที่ลุงตุ้มถ่ายให้ดูนะครับว่าในในในสวนคุณวีระเนี่ย เยอะมากเลยล่ะ กล้วยเยอะแล้วก็ผลไม้ พวกของกินก็เยอะไม้ป่าก็เยอะปลูกแบบแน่นทุกอนู ไม่มีที่ ให้ต้นไม้อื่นลงแล้วแต่อีกสัก สองเดือนเนี่ยก็คงเริ่มสางละสางต้นไม้เพราะว่าบางต้นมันมันมันไม่โตละเหมือนอย่างเงี้ยที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับ ยางนาสองต้น เราจะเอาต้นใหญ่ไว้แล้วก็ต้นเล็กก็เราก็ ตัดออกสางออก มียางนาเยอะๆในสวนเนี่ยดีนะครับเดี๋ยว ไม่กี่ปีก็น่าจะได้กินพวก เห็ดโคนฮะ เนี่ยด้านข้างสวนของคุณวีระนะสวนดั้งเดิมนะฮะที่อยู่นี้ลุงตุ้มทำให้มาเกือบสองปีแล้วปีนับกันมาปีกับเจ็ดเดือน ก็ได้ผลผลิตอย่างเงี้ย มีหมดนะครับคุณวีระแกแกรอแกเกษียณอีกสัก ปี หกเก้าก็เกษียณ เกษียณตอนอายุหกสิบก็อายุเท่าลุงตุ้มนะครับ ตอนนี้ก็ห้าเจ็ดห้าแปดกันละ เริ่มอายุเยอะกันละ ครับในสวนของคุณวีระก็จบงานพอดีแม่โคก็เดินเข้ามาในสวนละ น่าจะย้ายออกวันนี้เห็นทางนี้เขาเก็บของแล้วเนี่ยเก็บของแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วค่ะ
ไปที่ไหนต่อ
ไปที่อุบลค่ะ
อุบลต่อนะ เอ่อ ว่าอะไรนะ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวดูภาพมุมสูงกันดีกว่าว่า สวนนี้จะเป็นยังไงกันนะครับจบละถือว่าฝีมือคุณ ก็เคลียร์กันเรียบร้อย นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตาม ลุงตุ้มดูภาพมุมสูงนะครับ